คืนนั้นเรานั่งปั่นรายงานที่ห้องสมุดโรงเรียนจนดึกดื่น เป็นคนสุดท้ายเหลือเราแค่คนเดียวจริงๆ จู่ๆเสียงแกรกแกรกแกรกเบาๆ ก็ดังขึ้นมาจากทางห้องเรียนมปลายชั้นสอง ตอนแรกก็คิดว่าหนูมั้ง แต่เสียงมันไม่ใช่เลย มันฟังเหมือนอะไรแหลมๆกำลังลากไปบนไม้ดังเอียด พอตั้งใจฟังดีๆ มันคือเสียงเล็บขูดโต๊ะเรียนชัดๆ เราขนลุกชันไปทั้งตัว แต่พยายามทำใจดีสู้เสือ รีบเก็บของเตรียมกลับทันที แต่เสียงนั่นมันดันดังขึ้นเรื่อยๆ แกรก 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 แล้วเหมือนมันกำลังเคลื่อนที่เข้ามาใกล้ห้องที่เราอยู่ขึ้นเรื่อยๆ เลยนะ หัวใจเราเต้นระรัวจนแทบทะลุออกมานอกอก เสียงขูดดังชัดเจน เหมือนอยู่หน้าห้องเราพอดี เหมือนเล็บยาวๆ หลายๆ นิ้วกำลังขูดไปทั่วโต๊ะไม้เก่าๆ อย่างจงใจ เราไม่กล้าแม้แต่จะหันไปมอง ได้ยินเสียงขูดดังตรงหน้าประตูห้อง ก่อนทุกอย่างจะเงียบไปชั่วขณะ แล้วตามด้วยเสียงลมหายใจแผ่วๆ และเสียงโต๊ะไม้ที่ถูกลากเบาๆ ตอนนั้นเรากรี๊ดลั่นสุดเสียง วิ่งออกไปจากตรงนั้นไม่คิดชีวิต ไม่เคยกลับไปเหยียบห้องสมุดตอนกลางคืนอีกเลยจนเรียนจบ แล้วไม่เคยรู้เลยว่า คืนนั้นเสียงเล็บที่ขูดโต๊ะคืออะไร ผู้สนับสนุน เค เอ็ม เอ็ม ขีด ที เอช เว็บเพิ่มยอดไลค์ ยอดติดตาม ยี่สิบสี่ ชั่วโมง